มาครับ พามาดู แก้ PCX อาการมันเป็นอะไรอาการเนี่ยอะ ฮะ
วาล์วดับ
เบาดับไหนลองปล่อยเขาเร่งดิ แล้วสาเหตุอ่ะ
วาล์วอ่ะไม่รู้
ยังไม่รู้ใช่ไหมรอเปิดใช่ไหม
ใช่
รอดูนะครับ PCX เบาดับ ทำการแกะชุดสีครับแกะเปลือกชุดสีออกนะเรามารอดูกันเรื่อยๆ
ตรงมืออ่ะ วางพื้น
ง่ายๆครับถอดออกทั้งชุด ยูวอก ยกออกทั้งชุด กลับข้าง ยกออกเป็นชิ้นไป
เอาไว้ของกูนะมันจะแยกถูก ไม่เบอร์สิบไปไหนวะ ไม่ใครอยู่
อ่าถอดออกหมดแล้วนะครับเราดูกัน แล้วทำไงชักเครื่องของตัว
อืม
เปิดบนเหรอ เปิดบนข้างบนเลยนะครับเราจะมาดูกันที่วาล์วเป็นหลักนะ สันนิษฐานว่าวาล์วอาจจะรั่วหรือว่าแตก เราดูก่อน
รูดแล้ว มาแล้ว เอาเอาลงเลย เอียง
เปิดฝาหน้าเสร็จแล้วนะครับ อย่างต่อไปก็ ฝังหม้อน้ำนะ มารอดูกันนะครับว่าเป็นอะไร ถอดกาบดำเสร็จแล้วก็มาถอดตัวยึดหม้อน้ำนะครับ
เหมือนว่าน้ำจะรั่วเลยแบบต้น
รั่วไหม
เฮ้ย
รั่วไหมรั่วไหนรั่วล่างเหรอ
อืมถ้ารั่วก็รั่วนี่
ไม่ใช่นั่นขอบยางดำ
เห็นมันไปติดน้ำตาล
แง้มหม้อน้ำนะครับเพื่อที่จะดู mark นะ mark ตรงแล้วใช่ไหมอ่าเรามาดูวาล์วนะครับ ยันไหม
เปล่ายัน วอน
ตั้งใหม่เหรอ
ยันนั่งหัวท้ายเลย
จากอาการนะครับสันนิษฐานเบื้องต้นว่าน่าจะเป็นวาล์วยันนะเดี๋ยวทีมช่างจะ แก้ให้ด้วยการตั้งวาล์วนะครับ
ทีมช่างกิติมศักดิ์
มาดูกันว่าจะหายไม่หาย เดี๋ยวรอช่างตั้งวาล์วเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าหายไม่หาย
อันนี้มันเป็นระยางแท่นเครื่องเหรอ
ไหนโยกเลย
บูท
บูทกลางแท่นเครื่องเหรอ
หลบไปหมดอ่ะในต้นเขย่ากองได้เขย่ากองโชว์ไปที
บูทเครื่อง
เฮ้ยมันเป็นเสียง เวลาขับมันจะเป็นอย่างนี้พอดี
ตถนน
ใช่มันจะจำได้เป็นเอกลักษณ์รถใครรถใครอ่ะ
นี่รถถนน
การตั้งวาล์วนะครับเดี๋ยวตั้งวาล์วเสร็จเดี๋ยวให้ดูต่อเพื่อนว่าหายไม่หาย อ่าครับตั้งวาล์วเสร็จแล้วนะมาดูกันนะครับหายไหม หายเลย หายไหมครับช่าง
หายดิ
อ่ะปิดฝาเดี๋ยวสตาร์ทโชว์อีกทีนะครับรอปิดฝาหน้าก่อน
น่าจะเป็นช่างเหนื่อย โธ่
เราปิดฝาหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูอีกที
แล้วที่นี่ไม่ต้องใช้น้ำมันเครื่องล้าง
นะ อ่ามาปิดฝาครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ดูอีกทีนะครับว่าหายไม่หายมารอดูกันนะ อาการตอนขาเข้ามาก็คือว่าเป็นไรนะไอ้ต้น
เบาดับ
เบาดับนะครับต้องคอยเติมตลอดจอดตามแยกไฟแดงก็คือว่าดับทุกแยก
เติมตลอดปลอดวิเศษ
อืม แล้วก็เลยมาหาช่างครับช่างก็ได้ทำการเช็คเบื้องต้นนะปรากฏว่าวาล์วยันนะครับทำการตั้งวาล์วแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าสตาร์ทแล้วเดินเบาแล้วนิ่งไหมรอช่างปิดฝาแป๊บนึง
เดี๋ยวดูว่าจะขายหน้าเปล่า
มาครับเพื่อนหลังจากปิดฝาเสร็จแล้วนะมาลองฟังกันดูว่าติดไม่ติด อ่าเดินเบานิ่งๆเลยนะครับ สาเหตุเกิดจากวาล์วยันนะครับตั้งวาล์วอย่างเดียวหายเลย รอบเดินเบานะนิ่งๆนะครับ
หายปะ ไม่ต้องหายเลยสัส
เรียบร้อยจบคลิปเท่านี้นะเพื่อน โอเค
ไม่ต้องแต่งเองเนี่ย
จบคลิปไว้เพียงเท่านี้